มีอะไรจะชี้แจงไหม
ครับ
หัวหน้า
ขั้นตอนนี้อยู่ ระหว่าง 16 19 กรกฎาคมว่า 16 ครัวเรือนที่ ของหน่วยจัดการต้นน้ำทุ่งลุยลายนะครับของ สรุปก็คือเมื่อวันที่เรามีการประชุมกันหลายรอบนะครับ จนได้นะครับที่ผ่านมานี่มัน ตัวเลขแล้วก็เรียกร้องในตัวแทนของพีมูฟก็คือพี่ปราโมทนะครับพี่วิโยแล้วก็ต้นหน่วยจัดการต้นน้ำทุ่งลุยลายเมื่อปี 2530 นะครับแล้วก็เข้าร่วมประชุมได้รับรองสถานะนะครับว่ามีเนื้อที่ 500 ไร่เนี่ยเป็นความวัตถุประสงค์ที่ต้องการให้จัดเป็นป่าปัจจุบันก็ดำเนินการตามขั้นตอนนี้ไปเรียบร้อยครับ
ถ้าฟังเสียงพูดแล้วเหมือนกับว่าชาวบ้านเรียกร้อง 830 ไร่เพื่อมาทำกิน
การแก้ปัญหาของในกระบวนการของคตช.นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็
ไร่ชาวบ้านยืนยันว่าเป็นที่ป่าชุมชนตั้งแต่ต้น
ที่จะต้องเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ จนสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าเอาเป็นจัดตั้ง
หมดอะไรนะหมดอายุ
หมดการบำรุง
หมดการอายุการบำรุงซึ่งการชาวบ้านก็ต้องทำกิน ไปอย่างต่อเนื่อง
มีปัญหาอยู่หรือเปล่ามันจะได้แก้ให้ถูกจุดที่ผมบอกใช่ไหมไปฟังทีเดียวพูดคุยหารือกับทางของเจ้าที่ของกรมป่าไม้โดยมีของผู้แทนของ
ของรัฐใช่ไหม
ครับผม ต้องการที่ต้องได้เท่านั้นมันต้องมีว่าเป็นไปได้ขนาดไหนในกลุ่มย่อยๆแล้วเราก็ไปดูที่พื้นที่ตรงนี้ดำเนินการยังไงรับฟังรับรู้ด้วย มีเพิ่มเติมไหมฮะคุณ อนุ
ฝากหัวหน้ายานนะครับ ช่วยดูเรื่อง กรอบทุกอย่างเดี๋ยวเราจากตอนนี้เราจะได้รายงานให้ทาง
การต่อประธานบัตรนะครับ เมื่อ วันที่ 13
หารนะครับ ที่ว่ามีราษฎรรายไหนเข้าไปอยู่
780 ไร่ 63 ครอบครัวค่ะ
กฎหมายลูกก็ผ่านไป10 กว่าฉบับแล้วครับ กรณี
ซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยการประทานบัตร
มีการนำเสนอในกลุ่มต่างๆของผู้แทนราษฎรในภาคอีสานนะครับในของกลุ่มจังหวัดต่างๆเนี่ยในข้อปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยทางท่าน ผู้ช่วยนะครับปลัดนะครับท่านผู้ช่วยพิชิตสมเด็จมากก็ได้ลงมา ดูแลในพื้นที่และก็หัวหน้าหน่วยงานในพื้นที่นะครับเรามาดูแลลงมารับฟังปัญหาและร่วมแก้ปัญหาด้วยกันนะครับอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับทางนายกรัฐมนตรีนะครับโดยมาถึงกระทรวงทรัพยากรนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะครับท่านวราวุฒิศิลปอาชาท่านจตุพรบุรุพัฒน์ท่านปลัดนะครับ ได้เร่งรัดได้กำชับให้ลงทันทีนะครับมาแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนนะครับให้ความเป็นธรรมทุกกลุ่มในประเด็นปัญหานะครับซึ่งประเด็นปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีเรื้อรังมานานแล้วนะครับการแก้ไขปัญหา ก็จะใช้เวลาต่างๆกัน ในประเด็นปัญหาที่เราสามารถดำเนินการได้เลยนะอย่างเช่นในการถือครองที่ดินทำกิน หรือเราได้ยินได้ฟังในคตช.นะครับเราก็จะดำเนินการหาได้หลายพื้นที่นะอย่างเช่นที่คอนสารนะครับ ซึ่งกรมป่าไม้ก็จะออกใบอนุญาตในเร็วๆวันนี้นะครับในปัญหาต่างๆที่ดำเนินการแล้วเราก็ในช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะมีการนำเสนอปัญหากันนะครับในหน่วยงานและก็มีการโฟกัสกลุ่มนะครับพอสรุปปัญหาประเด็นปัญหาในรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วเนี่ยก็จะนำไปสรุปนะครับเพื่อหาทางออกในช่วงตอนบ่ายอีกครั้งหนึ่งครับ
ในส่วนที่ มีการพูดคุยในวันนี้เนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 10 กรณีปัญหานะคะ ของภาคอีสานเหนือทางอีสานเหนือที่ เป็นข้อกรณีปัญหาที่อยู่ในกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม แล้วก็ได้มี MOU เพื่อที่จะได้ลงมาแก้ไขปัญหาร่วมกัน ทีนี้ ประเด็นที่วันนี้ที่เราได้คุยกันเนี่ยมันมีหลาย กรณีปัญหาที่น่าจะได้เห็นผลสิ้นสุดแล้ว แล้วก็บางกรณีปัญหาก็อาจจะยังมีเงื่อนไขข้อกฎหมายที่เราอาจจะต้องได้แก้ไขปัญหาร่วมกันไปอีก ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่ คิดว่าน่าจะจบได้ก็คือกรณีของสวนป่าคอนสาร ที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะที่วันนี้ทางหน่วยงานราชการก็บอกว่า พร้อมที่จะ นำไปสู่กระบวนการที่จะให้ออกใบ อนุญาตเพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้ทำกินและใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้ แล้วก็ส่วนกรณีของอุทยานแห่งชาติไทรทองเนี่ยก็เหมือนกับมีแผนที่จะทำเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกัน ส่วนประเด็นอื่นๆ เช่น กรณีโคกหินเพลิง หรืออุทยานภูผาม่าน หรืออุทยานแห่งชาติภูเวียง อันนี้อาจจะต้องคุยในรายละเอียดว่าแล้วจะมีการแก้ไขปัญหายังไง ถ้ามันติดขัดข้อกฎหมายค่ะ